สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเดิมนะฮะ ใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตครับของหนังฮีโร่จากของทางฝั่ง ดี ซี มาฝากกันนะครับ หลังจากที่ทางฝั่งของ Marvel เนี่ยปล่อยของกันรัวๆเลยนะครับ ปีนี้ไม่ว่าจะชางฉีแล้วก็ Eternal นะครับ ล่าสุดครับทางฝั่งของ ดี ซี ก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับ กับหนัง Superman ฉบับของนักแสดงผิวสีอย่าง Michael B. Jordan ที่จะมารับบทเป็น val-zod Superman ผิวสีแห่ง Earth ทู นั่นเอง ซึ่งสำหรับใครนะครับที่กำลังงงอยู่ฮะว่า Earth ทู คืออะไรก็ต้องเท้าความก่อนนะครับ ว่า Earth จะเป็นชื่อเรียกจักรวาลต่างๆของทางฝั่ง ดี ซี ครับ เช่น Earth ทู Earth ทรี Earth โฟร์ อะไรประมาณนี้นะครับ โดยเจ้า Earth ทู นี้นะครับจะเป็นโลกที่แตกต่างจากเดิมอยู่พอสมควร รวมถึงฮีโร่หน้าเก่าหลายๆคนนะครับที่รู้จักกันดีในจักรวาลนี้ก็ล้วนล้มหายตายจากกันไปเป็นจำนวนมากครับทำให้ใน Earth ทู นี้ตาม comic แล้วเนี่ยจะเหลือฮีโร่อยู่จำนวนไม่มากนั่นเองครับ ตัว Superman val-zod นี้นะครับจะเป็นชาวคริปโตเนียนเหมือนกับคลาร์กเคนต์เลยที่เรารู้จักกันดีนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นบุตรชายของนายพลซอสคนที่มาบุกโลกในหนัง Man of Steel นั่นแหละ แต่เขานะครับถูกเลี้ยงดูมาในบ้านของตระกูลเอล หลังจากที่ครอบครัวของเขานั้นนะครับโดนจับขัง และเขาเนี่ยก็ได้รอดตายจากเหตุการณ์ดาวแตกก่อนจะถูกส่งมาที่โลกพร้อมกับลูกคนอื่นๆในตระกูลเอลนั่นเอง ซึ่งเขานั้นนะครับได้รับชุดที่มีเครื่องหมายตัว S ของตระกูลเอลไว้ในครอบครอง ซึ่งตัวเนื้อเรื่องใน comic นะครับหลังจากที่val-zod เดินทางมายังโลกครับเขาก็ได้ถูกเลี้ยงดูโดยพ่อแม่บุญธรรมบนโลกแบบเดียวกับ superman เวอร์ชันดั้งเดิมที่เรารู้จักกันครับก่อนจะได้ต่อสู้กับคลาร์กเคนต์หรือว่า superman คนเก่าที่ใน Earth ทู นี้เขาเนี่ยได้ถูกจับไปล้างสมองนั่นเองครับ โดยพลังของ superman val-zod นี้นะครับจะมีพลังเหมือนกับ superman เวอร์ชันดั้งเดิมทุกอย่าง ทั้งความสามารถในการบินพลังเหนือมนุษย์ลมหายใจเยือกแข็งหูทิพตาทิพนะครับรวมไปถึงตาเลเซอร์ด้วย แต่จะมีแตกต่างกันหน่อยครับก็ตรงที่เจ้าตัวนั้นเนี่ยดูมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่สูงกว่า รวมถึงมีจิตใจที่อ่อนโยนกว่าครับนั่นก็เป็นเพราะเขาเนี่ยได้ถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กครับว่าการใช้ความรุนแรงเป็นวิธีที่โง่เขลาที่สุดในการแก้ไขปัญหา นั่นจึงทำให้ตัวของ val-zod ครับดูจะเป็นคนที่รักสงบมากกว่าคลาร์กเคนต์ซึ่งใน comic ปัจจุบันนะครับเขาก็กำลังคบหากับ Power Girl หนึ่งในผู้รอดชีวิตอีกคนจากดาวคริปตันที่ถูกส่งมายังโลกเหมือนกันนั่นเองฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า superman เวอร์ชันนี้จะเป็นที่ถูกใจของเหล่าแฟน ดี ซี หรือไม่ แต่ก็น่าลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าได้นักแสดงแถวหน้ามากฝีมือนะครับอย่างไมเคิลบีจอร์แดนมารับบทนะฮะซึ่งผลงานของเขานะครับก็อย่างที่หลายคนรู้จักกันดีครับอย่างบทอีริคคิลมองเกอร์จากเรื่อง Black Panther แล้วก็อโดนิสครีดจากเรื่อง Rocky Creed นั่นเองครับซึ่งตัวหนัง Superman นี้นะครับก็ได้มือเขียนบทอย่างดานิเอลเมเทเยอร์และจอชปีเตอร์สนะครับผมเป็นคู่หูมือเขียนบทจากหนังเรื่อง Transformers Rise of the Beast ที่เพิ่งจะปิดกล้องไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ โดยเขาทั้งคู่นะครับมารับหน้าที่เขียนบท val-zod Superman คนผิวสีในหนังสือการ์ตูนของ ดี ซี ที่จะเป็นมินิซีรีส์ฉายทางช่อง เอช บี โอ Max ใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของ ดี ซี แล้วก็ Superman ก็ไปรอติดตามกันได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสกู๊ปที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหนัง Superman เวอร์ชันนี้ หรือว่า Superman ที่เป็นตัวละครนี้ หรือใครอยากอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกับพวกเราไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หากมีข้อมูลในส่วนไหนตกหล่นไป อะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมชมคุงลงแล้วนะฮะใน Online Station Scoop คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ยังไงอย่าลืมครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ